กราบเรียนท่านประธานสภาและก็สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับก็ขอบคุณในคำกล่าวอภิปรายในระยะแรกที่ผ่านมานะครับ ก็ยินดีรับฟังให้เกียรติเสมอมานะครับเพราะเราก็เคยเป็นทหารมาด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ นั้นการประเมินตัวเลขของหลายหน่วยงานตัวเลขมันก็มีตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างอันนี้เป็นคงเป็นที่เราทราบดีอยู่แล้วนะ ธนาคารโลกธนาคารแห่งประเทศไทยภาคธุรกิจภาคเอกชนแต่ถ้ารู้ว่ามันต้องลดลงแน่นอนนะไม่ว่าจะตัวเลขอะไรก็ตามเพราะสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะครับแล้วข้อมูลที่รัฐบาลรวบรวมมาก็จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระบบภาษีระบบการลงทุนการค้าต่างๆก็สรุปรวมขึ้นมาและสภาพัฒน์ก็มารวบรวมนะครับ ในส่วนของการใช้งบประมาณนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าวันนี้เรามาเสนองบประมาณปี64ใช่ไหม แล้วเราต้องไม่ลืมที่เรามีงบประมาณอะไรค้างอยู่บ้างวันนี้งบประมาณปี63ในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็ยังอยู่ที่ยังต้องดำเนินการต่อไป แล้วงบประมาณในเรื่องของงบเงินกู้1ล้านล้านบาทก็มีในส่วนของเยียวยาก็จ่ายไประยะแรกจ่ายไปแล้วในก้อนแรกนะครับในก้อนที่2คือฟื้นฟูอีก400,000 ล้าน ที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะครับใน3เดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาพูดถึงงบประมาณปี64ใช่ไหมฮะแล้วงบประมาณเหล่านี้แล้วยังมีงบประมาณพรบโอนงบประมาณอีกใช่ไหมอีกก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมา ว่าจะจัดสัดส่วนการใช้งบประมาณเหล่านี้อย่างไรมันต้องมีตัวล็อกมันมีกรอบเหมือนกับงบประมาณปี64เนี่ยนะครับมันก็มีกรอบยุทธศาสตร์ชาติอะไรนี้ไปแต่ไส้ในของมันก็คือแผนในรายละเอียด เป็นแผนงานโครงการที่ต้องออกมาและผมคิดว่าในรัฐบาลเองก็คง ไม่คิดถึงในเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ท่านพูดมาเมื่อสักครู่นะครับความห่วงใยต่างๆผมคิดว่าท่านกับผมก็คงคิดไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก นะ ก็เราก็ เคยเป็นทหารมาด้วยกันนะ แต่ผมคงพูดแบบลักษณะแบบเหมือนท่านไม่ได้นะ อันนี้ผมจะพูดในลักษณะของผมก็คือว่าวันนี้ท่านต้องกลับไปทบทวนงบประมาณปี63ยังเหลืออยู่มีอะไรอยู่บ้าง นะฮะงบเงินกู้เยียวยาและฟื้นฟูเนี่ยต้องการใช้งบประมาณ400,000 ล้านเพื่อให้สามารถดำรง อยู่ได้โดยเฉพาะยิ่งภาคธุรกิจ SME ธุรกิจขนาดกลางขนาด ย่อมนะครับ แล้วในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็มีมาตรการในการดูแลขนาดใหญ่นะไม่ว่าจะกองทุนไม่ว่าจะอะไรต่างๆเรื่องรัฐบาลก็ดูแลเรื่องภาษีเรื่องยืดเวลาชำระหนี้ต่างๆเหล่านี้ ท่านต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้บางทีที่เราปล่อยออกไปมาตรการไปมันทำให้การจัดเก็บไม่ได้มันลดลงใช่ไหมครับ พอถึงเวลาตรงนั้นท่านไปพูดตรงโน้น ว่าต้องลดตรงนี้ลดตรงนั้นตรงนี้แต่ถึงเวลาวันนี้ท่านบอกว่ารายได้ลดลงมันก็แน่นอนนะครับมันต้องลดลงแน่นอน แต่มาตรการในการเตรียมการว่าวันหน้าเราจะหารายได้อย่างไรท่านต้องไปติดตามที่รัฐบาลมีโครงการแบบเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะไม่ว่าจะเรื่องของการปรับปรุงเรื่องในเรื่องโลจิสติกในเรื่องของถนนหนทางท่านบอกไม่มีความจำเป็นมันไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่มันยังมีไม่เพียงพอไม่ครบ นะวันนี้เราก็ทำรถไฟฟ้าเพื่อการคล่องตัวเกิดขึ้นสะดวกในการประกอบการธุรกิจการลงทุนรถไฟความเร็วสูงการลงทุน EEC การลงทุนพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ใน10จังหวัด ชายแดนรอบประเทศอันนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมมาตรการเหล่านี้รองรับไว้ทำยังไงเหล่านี้มันจะฟื้นตัวให้ได้เร็วขึ้นทำยังไงเขาจะมีการลงทุนมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะวันนี้สิ่งเหล่านั้นคืออนาคต ถ้าย้อนกลับไปดูที่ผ่านมากิจกรรมใหญ่ๆแบบนี้เคยเกิดขึ้นไหมในประเทศไทยไหมตั้งแต่โชติช่วงชัชวาลมีรัฐบาลไหนเคยทำบ้างไหม นะผมไม่ก้าวล่วงใครนะครับแต่ผมพูดกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ตอน ข้างนอกด้วยอะไรด้วยผมก็ต้องการให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลเนี่ยมองทั้งอนาคต มองวันนี้แล้วแก้ปัญหาอุปสรรคที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศทั้งหมดนั่นแหละครับคืองานที่เป็นความยากง่ายว่าจะทำได้หรือไม่ได้ นะเพราะผมพูดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องทำนะครับแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องนะครับก็ขอย้ำ งบประมาณปี63งบประมาณเงินกู้เงินจากพรบโอนงบประมาณงบประมาณปี64ที่จะต้องส่งต่อผมกราบเรียนว่าแผนงานโครงการทั้งหมดเขาต้องทำรายละเอียดมามากกว่าในนี้นี่ก็เป็นยอดวงเงินที่ได้รับในกิจกรรมเหล่านี้เหล่าโน้นเท่าไหร่ข้อนี้เท่าไหร่ นะกิจกรรมที่1 2 3 4 5แต่ถึงเวลากระทรวงเขาต้องไปทำโครงการขึ้นมาละเอียดว่าเขาจะทำอะไรตรงโน้น นะรัฐบาลครม.ก็มีหน้าที่ในการคัดกรอง ผ่านการคัดกรองของหน่วยงานตามลำดับขึ้นมาว่าอันนี้มันเข้าเกณฑ์หรือเปล่าเข้าล็อกหรือเปล่า นะถ้าไม่เข้าล็อกก็ไม่ผ่านก็ไม่ให้ ไม่อนุมัติก็เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นนั่นเขาคือเรียกว่าการบริหารที่เอาใจใส่ นะใช้สติปัญญาในการบริหาร นะเพราะพูดแล้วก็ต้องทำ นะครับหลายอย่างมันยัง ไม่สมบูรณ์เราก็ต้องทำให้ต่อเราจะไปทิ้งตรงโน้นไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วมาทำอย่างนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้อีก นะครับความเดือดร้อนของประชาชนมันไม่เท่ากันแต่มันเดือดร้อนทุกคน นะไม่ใช่ผมจะไม่เห็นว่าใคร ไม่ได้รับผลกระทบกระทบทุกคนแหละครับทำยังไงเขาจะมี อะไร หล่อเลี้ยงไว้ได้จ้างงานไม่ให้ได้ระยะหนึ่งอาจจะ ลดค่าแรงไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ผมต้องการให้เขาจ้างงานต่อให้ได้นั่นคือที่เราต้องฟื้นฟูเขา นะ เราไม่ใช่คนจ้างงานเองคนจ้างงานคือภาคธุรกิจเอกชนใช่ไหมครับรัฐบาลไม่ได้จ้างเองนี่นะ มีแต่เพียงว่าความร่วมมือในเรื่องของการในช่วงการใช้งบฟื้นฟูเนี่ยจะให้ช่วยทำออกแรงใช้กิจกรรมใดก็ตามที่ช่วยรัฐบาลได้เพื่อให้มีรายได้เพิ่มเติมนะครับในช่วงที่ไม่มีงานทำก็กำลังไปคิดอยู่แต่ทั้งนี้ต้องทำให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ เรื่อง การค้าการลงทุนเหล่านี้ต้องดูทั้งหมดนะครับเราทิ้งอะไรไม่ได้เลย นะไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่ ของอนาคตแล้วก็เตรียมเรื่องของโควิดผมก็ไปดูในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องของการรักษาพยาบาลเหล่านี้มันจะเป็นศักยภาพของเรานะครับไม่ใช่ ถึงเวลาตรงนั้นท่านก็บอกว่าอย่าเอานักท่องเที่ยวเข้ามาอะไรเข้ามาคนข้ามประเทศไม่ได้อะไรไม่ได้ คืออย่างนี้มันย้อนแย้งไปหมดอ่ะมันจะให้ทำงานไม่ได้ไงนะเพราะฉะนั้นท่านต้องลงละเอียด คิดแล้วก็คิดวิธีทำให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็พร้อมยอมรับนะครับ สิ่งที่ ในเรื่องของงบประมาณถ้ามันจัดเก็บไปได้ไม่พอเพียง ในปีที่ผ่านมามันเก็บได้น้อยลงเพราะอะไรเพราะบางปีมันเป็นเรื่องของรายได้การประมูล ของกสทช.เพิ่มมาจำนวนมากพอสมควร ปีไหนไม่มีการประเมินประมูลในเรื่องพวกนี้มันก็ลดลงบ้าง นะครับแล้วตราบใดที่ก็ตามก็มีการร้องเรียนเรื่องภาษี ขยับภาษีไม่ได้อะไรไม่ได้แม้ทั้งภาษีใหม่ๆออกมาก็ออกไม่ได้เลย เพราะท่านอ้างว่าประชาชนเดือดร้อน แต่วันนี้ท่านบอกว่ารายได้ไม่พอ การจัดเก็บภาษีก็กำลังปรับไปสู่การจัดเก็บภาษีที่จะต้องเข้าระบบออนไลน์ นะสามารถตรวจสอบได้โดยทันทีตัว ตรงเป้าหมาย ไม่งั้นประเมินด้วยคนมันก็มีปัญหาหมดมาโดยตลอดนั่นแหละท่านต้องช่วยผมตรงนี้ไม่งั้นประเทศมันไปไม่ได้นะครับเราต้องใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาบริหารตรงนี้ ประเทศหน้าจะเดินได้นะครับ ในเรื่องการดูแลธุรกิจวันนี้ผมบอกแล้วไงว่าธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดกลางมันก็ต้องดูแลโดยรัฐโดยธนาคาร พาณิชย์โดยทางแห่งประเทศไทยก็แล้วแต่เขาก็มีมาตรการเขาออกมารองรับอยู่แล้วแต่ที่เป็นห่วงคือฐานรากข้างล่าง ท่านบอกว่าวันนี้เรามีหนี้เยอะ แต่ท่านบอกว่าให้เราไปดูแลพวกที่มีรายได้น้อยด้วยให้เขาได้รับสิทธิในการกู้เงินด้วยผมเข้าใจตรงนี้แต่ถ้าท่านพูดย้อนกลับมาอีกทีท่านจะมองว่าถึงวันหน้าท่านก็บอกว่าNPL เพิ่มอีกแล้ว นี่ไงครับมันพูดกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้มันทำงานไม่ได้ท่านต้องช่วยคิดกับผมว่าท่านต้องการให้คนเขามีรายได้ต้องการให้มีการกู้เงินต้องมีซอฟท์โลนให้คนที่ไม่มีหลักประกันทางธุรกิจเนี่ย จะทำยังไง นะที่จะไม่ตก ไปในเรื่องของที่จะไม่ถูกตีในเรื่องของ NPL เพิ่มอีกแล้ว นะ เงินที่ของธนาคารเขาออกมาให้กู้เงินของใครครับเงินของผมเงินรัฐบาลไม่ใช่เงินของประชาชนทั่วไปที่เขาฝากธนาคาร นะมีผู้ถือทุนเรือนหุ้นอีกมากมายเราต้องหามาตรการที่เหมาะสมในการเจรจาในการพูดคุยในการหากติกาของรัฐบาลในการทำให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารของธนาคารต่างๆเหมือนที่เราก็ทำทั้งหมด นะครับแต่แน่นอนมันไม่ทันใจหรอกครับนะแต่ทั้งหมดถ้าทุกคน ร่วมมือกันมันก็ไปได้ทั้งหมดนะช่วงนี้เป็นช่วงของการฟื้นฟูและการส่งต่อการฟื้นฟูวันนี้มันคอลแลบมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวเขาจะต้องเริ่มเข้มแข็งขึ้น ด้วย รวมใจ นะร่วมใจไทยสร้างชาติไม่ว่าจะใครก็ตาม คิดตรงนี้ถ้าบ้าง ถ้าไม่ร่วมใจกันทำมันไปไหนไม่ได้ทั้งหมดอะนะ เวลาผมพูดเสียงดังก็บอกเวียนหัวเนาะ ใช่ไหมขอโทษนะคุณผู้หญิง เรียนท่านประธานนะครับขอโทษเสียงดังครับ เรื่องหนี้เสียผมพูดไปแล้วนะ เรื่องแผนงานโครงการเดี๋ยวก็กรุณาไปดูอีกครั้งหนึ่งขออย่างเดียวอย่าไปแทรกแซงการจัดทำงานของข้างล่าง เพราะกลไกทั้งหมดผ่านโดยท้องถิ่นโดยประชาชนในพื้นที่ความต้องการการตรวจสอบกบจ.ขอร้องว่าอย่ามีใครไปยุ่งตรงนั้นโดยเด็ดขาด หรืออย่ามายุ่งตรงกระทรวง ก็รู้กันอยู่ทั้งหมดนั่นแหละท่านรู้ผมก็รู้นะครับก็ช่วยกันแก้กันแล้วกันอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก เรื่องการดูแลช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องเรียกว่า tailor-made นะให้มันตรงไม่ว่าจะบัตรไม่ว่าจะ big data ต่างๆเหล่านี้เพื่อให้มันตรงไงไม่งั้นมันก็หว่านไปเรื่อยอย่างที่ท่านว่าหว่านไปเพื่อการเมือง แล้วเขาได้เงินตรงไหมล่ะครับ แล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วมันจะได้ยังไง นะไม่ใช่ว่าไปบอกว่าคนจนคนรวยแตกต่างกันไม่ใช่เพื่อจะหาเงินให้ตรงตรงนี้ ที่เขาเรียกว่า negative income ท่านก็รู้อยู่แล้วต่างประเทศเขาก็ทำนี่ฐานะบางประเทศ 200% หาทางหาโอกาสในการที่ชำระหนี้ให้ได้ก็แล้วกันบริหารจัดการหนี้สาธารณะให้ได้ มันมีหน่วยงานอยู่แล้ว นะแล้วถ้าพูดในเรื่องของตัวเลขเรื่องของสัดส่วนต่างๆท่านกรุณาไปดูพรบวินัยการคลังฉบับใหม่ด้วยนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเพื่อจะ หาวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของหน่วยงาน ผมก็กราบเรียนว่าผมกำลังปรับในเรื่องนี้อยู่ผมพยายามมาหลายปีแล้วในการที่จะปรับลดหน่วยงานบางอันมันต้องเพิ่ม ไอ้ที่เพิ่มไปเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่รองรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในการทำงาน นะครับไอ้ถูกเก่าๆที่ไม่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลก็กำลังจะต้องลดลง นะเพราะฉะนั้นท่านต้องยอมรับตรงนี้ด้วย พอถึงตรงนั้นมาพอจะปรับท่านก็บอกว่าประชาชนคนเดือดร้อนเจ้าที่ลูกจ้างพนักงานเดือดร้อนแต่ถ้าทำงานไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผล มีใครกล้าทำไหมล่ะครับ ผมไม่ใช่ต้องการให้คนเดือดร้อนเลยนะแต่ทุกคนต้องปรับตัวนะเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เพิ่มขึ้นมาก็รองรับกิจกรรมใหม่ๆตั้งมากมายที่เราทำขึ้นมาทุกปีนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะทุกเรื่องนะครับเรื่องเกษตรก็เหมือนกันนะวันนี้เราก็พูดเรื่องเกษตรแล้วเป็น อะไรนะเป็นประเทศที่เป็นหลักเกษตรอาหารโลกหาเลิก ผมถามว่าท่านเคยคำนึงถึง demand supply ไหม ที่ผ่านมาเคยคำนึงไหม ท่านต้องสนับสนุนท่านสนับสนุนถูกต้อง ทำไงจะเป็นเกษตรที่มันลดมูลค่าที่มันลดไอ้ค่าใช้จ่ายในการลงทุนให้เกิดสัดส่วนความต่างของ การลงทุนและราคาวันนี้ถ้าท่านทำมากๆส่งเสริมมากๆมันจะกลายเป็นว่าไม่รู้จะไปขายใครแล้วขายแข่งเขาไม่ได้ด้วยราคามันสูงกว่าเขาผมขี้เกียจไปตรงจากนี้ นะจะแก้ปัญหาอะไรก็ต้องแก้ให้มันสมบูรณ์ทั้งวงจร นั่นนะเป็นงานยากนะครับ ที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันนะวันนี้เราก็ทำมาอย่างนี้นะครับหลายปีมาแล้วก็ยังได้แค่นี้เลย เพราะว่าต้องร่วมมือกันมากกว่านี้นะครับ การลงทุนต่างๆนะ วันนี้ ก็ไปดูแล้วกันนะครับก็มีการแพร่มาตามลำดับของรัฐบาลถ้าบอกว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยไม่สนใจอุตสาหกรรมใหม่เลยท่านไปดู วันนี้อุตสาหกรรมใหม่ที่เราตั้งมาสนับสนุนใน BOI ในเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆมี7อย่างไปดูนะครับความทันสมัยทั้งสิ้น5อย่างเดิมก็ต้องพัฒนาไปสู่ สินค้าที่มีมูลค่าสูงที่มันซับซ้อนมากกว่าเดิม นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์วันนี้ท่านบอกเมื่อกี้มีการย้ายฐานการผลิตผมก็เช็คไปว่าเอ๊ะมันมีจริงใช่ไหมบริษัทที่ว่าเขาบอกว่าเขาย้ายไอ้โรงงานขนาดเล็กๆน้อยๆที่มันทำสินค้าที่พื้นฐาน เขาจะไปลงทุนในที่มัน ค่าแรงน้อยกว่าหรืออะไรที่ให้สิทธิประโยชน์มากกว่า แต่ในส่วนของไทยเนี่ยเขาจะส่งเสริม บริษัทใหม่ขึ้นมาเพื่อจะผลิตสินค้าใหม่ๆขึ้นมานี่ผมย้อนถามไปนานแล้วนะครับที่บริษัทที่ท่านกล่าวเมื่อกี้เขาแจ้งมานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้ท่านอยากผมอยากกราบเรียนว่า ความแตกต่างว่าทำไมเราถึงการลงทุนเราไปได้ช้า นะแต่ก็เดินหน้านะครับ ดูจากการลงทุนดูจากการลง ขอ สิทธิประโยชน์หรือขออนุมัติ BOI แต่การลงทุนจริงก็มากพอสมควร นะเพราะการลงทุนมันเขาต้องประเมินหลายปี นะเขากู้เงินมาอะไรมาลงทุนก็ใช้เวลาหลายปีดูสถานการณ์ดูเรื่องต่างๆเหล่านี้ถ้าสถานการณ์แล้วไม่สงบไม่เรียบร้อยไม่มีเสถียรภาพเขาก็ยังชะลอการลงทุนไปก่อนเราทำไมไม่ทำให้เราสงบนะครับ เขาได้กล้าลงทุน อันนี้สิทธิประโยชน์ที่เราให้เขาเนี่ยลองเปรียบเทียบดูนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราน่าจะ ดีกว่าเขานะอันนั้นก็พร้อมไม่ดีก็พร้อม ผมถามว่าเราให้อะไรกับเขาได้มากเท่าเขาไหมเราก็ให้ไม่ได้ ถ้าไปดูรายละเอียดที่ครับ นะการลงทุนในหลายประเทศต่างประเทศวันนี้ที่เขามีว่ามีลงทุนมากๆฐานมีคนมาลงทุนเยอะๆเขาให้อะไรบ้าง เขาให้ที่ไปเลย จะลงทุนอะไรมานี่มาที่ตรงนี้5 ไร่10 ไร่100 ไร่ไปเลยพัฒนาไปเลย เราให้ได้ไหมครับ สองเขาเอาลูกเมียครอบครัวมาเอาแรงงานเข้ามาทำในธุรกิจของเขา ทั้งหมดเราให้ได้ไหมครับ เราให้ที่ประโยชน์อื่นๆได้อีกไหมครับรอบที่เขามาลงทุนไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ นะเพราะเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในประเทศเราต้องการสงวนเหล่านี้ให้คนไทยแต่เราก็ต้องดูแลคนเหล่านี้ให้มันถูกต้องนี่แหละครับคือการแข่งขันของเราที่ยังมีปัญหาอยู่เราก็ทำเช่นเขาไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปหาทางแก้ไขท่านก็ต้องช่วยกันเราแก้ปัญหาตรงนี้แล้วกันนะ การเอาแรงงานเข้ามาเอาสิทธิประโยชน์สองข้างทางข้างถนนอะไรเหล่านี้ นะครับถ้าอย่างนั้นมาเต็มแหละประเทศไทยเรามีความพร้อมอยู่แล้วไง ใช่ไหม บ้านเมืองก็สวยงามธรรมชาติก็ดีอาหารก็อร่อยเขาพร้อมจะมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันติดขัดในระเบียบของเรากฎหมายของเรามันเยอะเยอะมาก แล้วเราก็ปรับอะไรไม่ได้ในส่วนนี้เพราะว่า ประชาชนก็ไม่เข้าใจไม่ไว้วางใจ เราก็เองไม่วางใจเลย นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ต้องพยายามทำต่อไปนะครับ ในเรื่องของ ทหารเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ท่านก็เป็นทหารมาก่อน ท่านก็รู้ว่าทหารวันนี้ทหารไทยกับทหารต่างประเทศมันมีภารกิจต่างกันไหม นะ มันมีหน้าที่ในการพัฒนามีหน้าที่ในการป้องกันประเทศมีหน้าที่ในการดูแลชายแดนดูแลภายในถ้าไม่มีกำลังพล มันจะมีอะไรมาแทนตรงนี้ ท่านบอกตำรวจพอแล้วนั่นพอแล้วก็ใช่ในสถานการณ์ปกติแต่วันนี้มันถึงสถานการณ์ตรงนั้นที่มันจะถ้ามันมีสถานการณ์ที่มันเร่งด่วนขึ้นมา การบังคับใช้กฎหมายแบบนี้ที่บอกมาเนี่ยผมเห็นจะ ผมถามเขาว่าเดือดร้อนอะไรไหมก็คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เดือดร้อน ก็มีบางกลุ่มอาจจะเดือดร้อนเหมือนกันแต่ผมไม่ต้องการตรงนั้นเลยถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยครับขอให้ท่านดูกฎหมายทุกตัวก็แล้วกันอย่ามาดูเฉพาะไอ้เรื่องพรกฉุกเฉินไปดูว่าข้อกำหนดพรกฉุกเฉินเขามีอะไรบ้างตรงนั้นน่ะ เขาเขียนข้อกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับถ้าไม่ทำตรงนั้นมาแล้วมันจะเกิดวันนี้ไหมที่มานั่งกันสบายๆที่มัน มาประชุมกันได้เนี่ยเพราะมันปลอดภัยระดับที่หนึ่งเพราะเราได้ใช้มาตรการเหล่านั้นออกมาอย่างเข้มข้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วหลายประเทศเขาไม่ทำอย่างเราก็ยังมีการแพร่ระบาดสูงขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้ติดจะ10 ล้านคนเข้าไปแล้ว นะต้องมองอย่างนี้นะครับอย่ามองเฉพาะเราอย่างเดียวต้องมองต่างชาติต่างประเทศเขาด้วย เรื่องหลังโควิดหรือระหว่างโควิดเราก็ต้องพิจารณาว่าแผนงานโครงการต่างๆ ที่ได้เงินมาแล้วเนี่ย ทำมาแล้วร่างไว้แล้วเนี่ย เตรียมไว้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอกมันต้องมีแผนรายละเอียดอีกเยอะเลย ต้องผ่านการกลั่นกรองผ่านการทำ EIA ผ่านอะไรเยอะแยะหมด ถ้ามันไม่ได้ไม่ดีไม่สอดคล้องสถานการณ์ก็ยกเลิก แต่วงเงินยังอยู่ มันมีการตรวจสอบอย่างนี้ไม่ใช่หรือ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นตอนภายในซึ่งผมคงอธิบายไม่ได้เพราะท่านรู้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นรัฐบาลมาหลายรอบแล้วนะ เรื่องหลังโควิดผมพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจ BCG เศรษฐกิจหมุนเวียนเอาที่มีมูลค่ามาเพิ่มมูลค่าเช่น ใบอ้อยชานอ้อยนะ หรือซากวัสดุที่เกิดจากการผลิตออกมาเกษตรกรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่ม นะก็เดี๋ยวไปศึกษาเอาที่หลักการก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ท่านให้ฉายาผมนะ ผมก็ ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะผมก็ไม่อยากไปตั้งฉายาท่านเหมือนกันนะ ใครก็แล้วแต่ ก็ขอบคุณครับในขั้นต้นผมขออนุญาตกราบเรียนเพียงเท่านี้ครับก็ต่อไปก็คงมีคนชี้แจงในเรื่องเหล่านี้ให้ท่านทราบนะครับขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ